และเช่นเดียวกับที่จังหวัดสงขลาครับ พุทธศาสนิกชนชาวสงขลากว่า สามร้อย คน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระพุทธสีหิงหลวงปู่ทวด พร้อมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยครับ ที่บริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศ สาม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติกว่า สามร้อย คน ร่วมทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ในช่วงปีใหม่ไทยประจำปีนี้ครับ โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมเจ้าหน้าที่เทศบาล ภาครัฐและเอกชน ร่วมกิจกรรมทำบุญครับและทางคณะผู้บริหารได้ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน เก้า รูป พร้อมกันนี้พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูป เดินรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากประชาชนที่มารอทำบุญตักบาตร นอกจากนี้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้นำพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาส่งน้ำพระพุทธสีหิง ส่งน้ำองค์หลวงปู่ทวด และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ พร้อมมอบของที่ระลึกให้กับผู้สูงอายุซึ่งการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ไทยถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตนเอง และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ